สวัสดีครับคุณผู้ฟังรายการ Outdoor Life พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีดำเนินรายการโดยคุณทิตภาทรงเผ่าและผมไตรรัตน์ทรงเผ่าแล้ววันนี้คุณทิตภาได้กลับมาแล้วนะครับ
ห่างหายไปสองอาทิตย์นะคะก็ได้กลับมาเอ่อสู่รายการ
ครับ
Outdoor Life นะคะ การใช้ชีวิตกลางแจ้งในรูปแบบที่คุณชอบ ซึ่งเอ่อ เผยแพร่ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะคะ ติดตามฟังเราสองคนได้ทุกวันเสาร์นะคะ ก็มีเรื่องราวมาเสนอแนะ เรื่องเที่ยวเรื่องอะไรที่หายไปสองอาทิตย์นี่คือไปท่องเที่ยวผจญภัยอยู่อยู่นอกเขตกรุงเทพมหานครค่ะ ก็ไปมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเล็กน้อย
เยอะฮะ
ในขณะที่คุณตู่มีเยอะ ในขณะที่คุณตู่มีเยอะ แต่ว่าของตัวดิฉันเองก็พอมีบ้างพอสมควรที่จะมาแนะนำกันว่าบางทีเราอยากที่จะออกไป ใช้ชีวิตกลางแจ้งนอกบ้านเนี่ย มันก็มีหลากหลายรูปแบบ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามฟังคุณไตรรัตน์นะคะ
ก็ติดตามไปด้วยกันนะฮะก็หลังจากที่ไม่ได้เจอพี่แปมสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
ค่ะ
ผมก็เอ่อล่าสุดก็มีไป อะไรอ่ะ อัดรายการริมทะเลโคกตาหอมไปอัดรายการริมทะเลก็คือ
ค่ะ อืม
ไฟเราไม่พออ่ะมันก็เลยเห็นฉากแบบมืดๆแต่ก็ยังเห็นหน้าผู้ร่วมรายการผู้ผู้ร่วมรายการคือคุณทัศน์ระวีหาริกุลเป็นเจ้าของแบรนด์เอ่อ
ค่ะ อืมอืม
Thailand Outdoor
อ๋อแบรนด์ดังแบรนด์ดัง
นะครับเป็นเป็นรายใหญ่ในประเทศเลยครับและเป็นเป็น
อ่า ค่ะ คือคนที่เดินป่า หรือคนที่ชอบ trekking หรือคนที่ชอบแบบกิจกรรมกลางแจ้ง
ครับ
จะรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดี
ครับ
ค่ะ
พี่งบน่ารักมากครับก็เกิดจากการ
อืม
ชวนกันไปลงพื้นที่เพื่อจะดูว่า ในชุมชนในแต่ละที่ที่เราไปเนี่ยเราเราสามารถไปให้ความรู้หรือไปแนะนำอะไรให้กับเขาได้บ้าง
ค่ะ อืม นอกจากที่เราจะไป เอ่อไปเที่ยวนอกจากที่เราจะไปแคมปิ้ง
ไปเที่ยวอืม
ไปเที่ยวเพื่อหาประสบการณ์ของเราแล้วเนี่ย เรายังสามารถนำประสบการณ์ของเราหรือความรู้ของเราเนี่ยไปแนะนำชุมชน
แนะนำชุมชน
อ่า ว่า
คือ
ควรจะจัดการในเรื่องการท่องเที่ยวหรือเรื่องนิเวศวิทยาอย่างไรบ้าง
คือ ครับคือให้เขาสามารถมีรายได้เสริมจากจากภารกิจประจำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือนี่คือภารกิจหลักของของเรา
ค่ะ
นะครับเอ่อก็ไปกับพี่งบ
ค่ะ
ไปที่เอ่อ ชุมชนนวัดวิถีบ้านทางสายที่บางสะพาน
อืม อืม ค่ะ
ไปเอ่อ ป่าพุแม่ลำพึง นะครับที่บางสะพานเหมือนกันแล้วก็ย้อนขึ้นมาที่ทับสแกก็คือสุดท้ายเราไปพักกันที่โคกตะหอม ทั้งสามสถานที่เนี้ยเราเคยเล่ากันไปแล้วเราเคยไปเล่าคือตอนนั้นเริ่มไปลงพื้นที่แรกๆยังไม่รู้ว่าในพื้นที่เขาจะทำอะไรอะไรยังไงแต่ทั้งสามที่เนี้ยเป็นสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูก
ค่ะ
ครอบครองโดย โดยนายทุนอะไรเงี้ยก็ เราก็เลยลงไปเพื่อจะโปรโมทหรือทำพัฒนาให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีประโยชน์ต่อชาวบ้านในพื้นที่ให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยได้มีรายได้แล้วก็ได้มีกิจกรรมที่สามารถเอ่อจะต่อยอดไปถึงการทำอะไรต่างๆในพื้นที่ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนนะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ ใช่ อ่า
ค่ะ
แล้วทริปเนี้ยก็คือ
อืม
หลงป่า
อืม
เอาจริงๆนะเที่ยวป่ามาก็ก็เยอะนะ <laughs> มีครั้งเนี้ยหลงป่าอีกห้าร้อยเมตรถึงถึงทางออกอ่ะแต่แบบเหนื่อยแล้วหาทางออกไม่เจออ่ะ
อืม โอ้ย นี่เพิ่งหลงนี่หลงประจำ
<laughs>
ขนาดขับรถไประยองเมื่อเสาร์ที่แล้วนู่นเป็นเส้นทางที่คุ้นมากไปบ่อยมากอำเภอแกลงระยอง
อืม
แต่ก็ยังหลงเลย อ๋อเพราะจริง
หลง
คืออย่างนี้บางทีมันเส้นทางมันเปลี่ยนไปมันมีการตัดถนนใหม่มันมีการสร้าง
ครับ
เอ่ออะไรอะชุมชนใหม่เออทำให้เส้นทางที่เราเคยไปเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนแปลงไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่มันเป็นเรื่องปกติของของการท่องเที่ยวแหละของนักท่องเที่ยวแหละมันก็ต้องมีหลงบ้าง
ครับ นะฮะ แต่ แต่ที่ผมหลงเนี่ยคือ
อืม
ก้มลงมองที่พื้นนะมันเห็นทางโล่งเห็นทางเดินนะแต่มันไปไม่ได้เพราะว่าเอ่อหญ้ามันหรือต้นไม้เนี่ยมันปกคลุม
ค่ะ อืม อ๋อ
ปกคลุมจนจนไม่มีทางเดินไปก็เลยต้องเดินลงเอ่อเขาเรียกอะไรป่าชายเลน
อืม
<coughs> เป็นป่าชายเลนมีโคลนก็ต้องลุยโคลนกันไป
อืม
อันนี้คือเป็นประสบการณ์หลงป่า
อืม
ก็แต่สุดท้ายก็ออกมาได้ เป็นการเดินระยะทาง สามสี่ กิโลแต่ใช้เวลาครึ่งวัน
อืมอืม
<laughs> น้ำก็หมด
กว่าจะหาทางออกได้
ใช่ อ่านี่คือเป็นประสบการณ์ที่ที่ที่เกิดขึ้นสดๆนะครับแล้วก็ได้คือพูดคุยกันเมื่อวิคสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับแล้วก็ มีอีกผมไปขอนแก่นก็ไปเรื่องของ เราบอกแล้วไงว่ารายการเราเนี่ยเป็นรายการที่ outdoor life คือออกไปไม่ว่าคุณจะ
อืม
extreme ไปอะไรไงเรามีหมด
อ่าได้ ได้ทุกรูปแบบอ่า
อ่า ก็ไปพักพวกกันก็คือเปิดสนามแข่ง
ค่ะ อืม
สนามซ้อมรถ
ค่ะ
ขี่รถวิบาก adventure
อืม
ทีมนี้ต้องบอกเลยว่า ที ซี ที เนี่ยเป็นทีมที่ เกิดจากสองพี่น้องที่แบบ ชื่นชอบในการขับรถ
หลงไหล อืม
เที่ยวป่า
อืม
คุยไปคุยมาบอกเฮ้ยเที่ยวอย่างเดียวมันจะหมดเงินนะ
อ่า
มาหารายได้ด้วยการ
ก็ต้องหาเงินเข้ามาบ้างกลับคืนมาบ้าง
อ่าหาเงินเข้ามาก็ด้วยการทำอุปกรณ์แคมปิ้ง
ค่ะ
ทำไปทำมา เกิดมา เอ่ออยากจะทำทีมมอเตอร์ไซค์ก็เลยเออทำทีมส่งคนไปแข่งวิบากใช่ก็ส่งไปแข่งเอ้ยชนะ
อืม อืมอืมอืมมอไซค์มอเตอร์ไซค์ วิบาก อืมอืม
ชนะคราวนี้ก็เลยเริ่มแบบ
เริ่มมีกำลังใจ
<coughs> มีกำลังใจ
มีกำลังใจที่จะทำให้มันเอ่อดีกว่า
ใช่
ดีดีขึ้น
แล้วก็มี
พัฒนาขึ้น
มีอะไรอ่ะด้วยด้วยตัวคนน้องเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยรู้สึกเขาจะไปขี่รถเที่ยวเนี่ยแล้วเกิดเกือบ heat stroke
อื มโอ้อันนี้ต้องระวังเลย
เพราะว่าดูแลตัวเองไม่ดีพอเกิด heat stroke เนี่ยเขาก็เลยกลับมาจากการเที่ยวครั้งนั้นก็คือเฮ้ยหาคนสอน
อืมอืมอืม
หาคนมาสอนเขาในการขับขี่รถเที่ยวเอ่อท่องเที่ยวธรรมชาติ
ค่ะ
มาสอนพอสอนไปสอนมาปุ๊บ คนมันเป็นแล้วนี่
อืมอืมอืม
อยากปล่อยของ
สอนการขับขี่รถแล้วก็ขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยทั้งจากปลอดภัยจากอุบัติเหตุและปลอดภัยจากบางทีเราเป็นอะไร
ให้ปลอดภัย
ในร่างกายโดยที่เราไม่รู้อย่างเช่น
ใช่
heat stroke เนี่ยบางทีเราใส่หมวกกันน็อกร้อนมาก
อ่า
ใส่แจ็คเก็ตใส่หนังทำให้เกิดความร้อนอบอ้าวหรือแบบไม่สบายตัวแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีวิธีป้องกัน
ก็เลย ก็เลยเอ่อพอพอสอนพอเป็นละก็เริ่มอยากจะปล่อยของโดยการที่อยากจะหาสนามลงไปทดสอบแข่งเขาก็เลยได้เอ่อติดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยของเอ่อรายการ
อืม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 
บี เอ็ม ดับเบิลยู
อืม
แล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งที่แอลเบเนียได้อันดับเจ็ดของโลก
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
จากสิบเก้าประเทศ พอกลับมาชุดนั้นปุ๊บก็เลยเริ่มแบบต้องสงสัยว่าสิ่งที่รักเนี่ยอาจจะสร้างอะไรได้ใน
อืม
ในอนาคต
อืมอืมต่อยอด
ครับ
ต่อยอด
ก็เลย
ที่ที่น่าสนใจเป็น
ใช่ก็เลยหาพื้นที่ทำสนามจนเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องไปดูว่าเขาเปิดสนามแล้วเป็นยังไง
ค่ะ อืม
แล้วก็คือที่ที่มันน่าประทับใจกว่านั้นคือเขา ส่งแข่ง Rimba Race ที่มาเลเซีย
อืม
รายการ Rimba Race เนี่ยเป็นรายการระดับโลกที่จัดที่สนามที่มาเลเซียคือหลายๆชาตินานาชาติเนี่ยจะไปแข่งที่นี่เป็นรายการ
อืม อืมอืม
ขับขี่มอเตอร์ไซค์ adventure ซึ่งมันต่างจากวิบากวิบากคือมอเตอร์คอร์สที่ขี่กันที่เราเห็นสมัยก่อน
อืมอืม อ่า ลงหลุมขึ้นเนินขึ้นอะไรนั่นคือวิบากข้ามสะพานข้ามน้ำอ่าอันนั้นคือวิบากถูกไหม
อ่า ใช่ครับแต่
อ่า
adventure นี่คืออ่าขับขี่ผ่านสิ่งกีดขวาง
อืมอืม
ในทางที่กันดาร
อืมอืม
มันมันจะวิบากเนี่ยมันคือมันยังไม่มีป่าไม่ไม่มีเขาไง
อืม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 
นึกออกไหม
อ่าอาจจะทำเป็นสนามขึ้นมาได้การขับขี่วิบากเนี่ยใช่ไหมทำทำสนามที่
เออ ถ้า ถ้ารุ่นรุ่นอย่างรุ่นผมรุ่นพี่แปมถ้านึกถึงเลยวิบากนี่คือจอห์นอิสลัม
อืมใช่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 โอ้โหฮอตมากสมัยก่อนนี้ชื่อดังมากเลยจอห์นอิสลัมเนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่ของเป็นเขาเรียกอะไร
<laughs> เออ ใช่
เป็นคนที่แบบ
มัน
นักขี่มอเตอร์ไซค์ต้องเออต้องต้องรู้จัก
วิบากใช่ แล้วเราแล้วเราเป็นเราเป็นอะไรอ่ะ เรียก รายการเนี้ยพวกรายการพวกเนี้ย พี่จอห์นอิสลัมนี่จะเป็นแบบเหมือนเป็นไอดอล
ไอดอลของ
คนคนเดียวด้วยซ้ำมั้งเท่าเท่าที่มีชื่อเสียงที่เราจำได้หลังจากนั้นก็จะเงียบหายไปจนมาพศเนี่ยแหละครับที่มีทีม
อืมอืมอืม
ที ซี ที Rider Thailand เนี่ยเกิดขึ้นมาอีกครั้งเลยแต่ว่าความดังชื่อเสียงอาจจะสู้พี่จอนไม่ได้
อืม
อะไรเงี้ยแต่ส่วนทางเรียบนี่ก็จะยกให้คริสต์มาสวิไลโรจน์
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มีฟิล์มรัศภาคมาเป็นทายาท
อืมอืม
แล้วก็จะมี สมเกียรติจันทราอันนี้ส่วนใหญ่เป็นทางเรียบซึ่งมันคนละแนวกับทางกับวิบากกับ adventure
คนละแนว อ่า การขับขี่ทางเรียบอาจจะดูง่ายแต่จริงๆบางทีก็ไม่ง่าย
อ่า
อ่าไม่ง่ายเหมือนกัน
ครับก็คือนี่คือเกริ่นก่อนแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวในช่วงสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไปเจออะไรบ้าง
ค่ะ อืม
แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยอย่างก็คือ ที่เราไปลงพื้นที่ย้อนกลับไปที่ประจวบ มันมีพื้นที่หนึ่งครับที่ โคกตะหอม
อืม
ผมตั้งชื่อไว้ตอนนั้นผมเขียนคอนเทนต์ลงบ้านเราสวน Explorer Club หาดลับทับสแก
อืม
ชายทะเลที่โคกตะหอมปรากฏว่าพี่ๆที่กระทรวงทรัพยากรจังหวัดชอบขอใช้เอาไปเป็นคำ
โลโก้อ่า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 
หาดลับทับสแก โปรโมทพื้นที่
อืม
ที่ที่ชายหาด ทับโคกตะหอมเนี่ย เราไปกับพี่งบ ไปกางเต็นท์
ค่ะ
ถือว่าเป็นเต็นท์หลังแรกที่ปักอยู่บนพื้นทรายที่แห่งนั้น
ของริมทะเลแห่งนี้
ใช่เพราะว่าผมถามชาวบ้านเขาว่าไม่มีอ่ะไม่มีใครมาเคยมากางเต็นท์นอนอย่างพวกคุณสองคนเลย
อ่า อ่า
นะเราก็ไปเราไปเพื่อเราจะไปดูว่าเราจะช่วยชุมชนนี้ได้ยังไงบ้างจนสุดท้ายได้ข้อสรุปว่าที่นี่เหมาะมากที่จะทำเป็นแคมปิ้งชุมชน
อืม
คำว่าแคมปิ้งชุมชนเนี่ยมันก็คือลานกางเต็นท์ทั่วๆไปแหละครับ
ค่ะ
ลานกางเต็นท์เอกชน
อืม
ลานกางเต็นท์เอกชนคือลานกางเต็นท์ที่ มนุษย์สร้างขึ้น มีสิ่งปลูกสร้างมีสิ่งอำนวยความสะดวกจัดภูมิทัศน์สวยงามแต่ ลานแคมปิ้งชุมชนเป็นลานแคมปิ้งที่ธรรมชาติสร้างไม่มีสิ่งปลูกสร้างโดยมนุษย์เลย สักอย่าง
คืองดงามโดยตัวมันเองไม่ต้องไปสร้างขึ้นมา
ใช่ ไม่มีเลย
ไม่มีการไปปูทรายหรือจะไปถมทรายให้มันสวยตรงนี้คือเกิดจากธรรมชาติล้วน
ไม่มี เต็มที่เราก็จะมีห้องน้ำห้องหนึ่ง
ๆอืม
สำหรับบริการอาบน้ำน้ำจืด
อ่าอ่า
นะฮะแต่แต่ห้องน้ำตรงนั้นก็คือเป็นพื้นที่ของธนาคารปูของชุมชน
อ๋อธนาคารปู
ครับเป็นของธนาคารปูของชุมชนโคกตะหอมซึ่ง เขาให้ใช้ได้ แต่พื้นที่แคมปิ้งลานแคมปิ้งชุมชนเนี้ยมันยังไม่ได้เปิดเป็นทางการเพียงแต่ว่าชาวบ้านเขาจะรู้กันอ่ะก็คือไปนั่งปิกนิกริมทะเลไปตกปลาตกหมึกที่นี่หมึกหอมเยอะมากปลาก็เยอะนะครับ
อืม
ทีนี้ย้อนกลับมาว่า เราเข้าไปดูเนี่ยแล้วจัดให้เป็นลานแคมปิ้งชุมชนได้ยังไง ลานแคมปิ้งชุมชนเนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยมีนะครับที่ที่พี่งบเล่าให้ผมฟัง จะมีแต่ก็ลานแคมปิ้งเอกชน
ค่ะ
นะครับทีนี้ เราก็เลยคิดกันว่าเฮ้ย ถ้าเราทำให้ ชุมชนโคกตะหอมมีลานแคมปิ้งชุมชน
อือฮึ
ที่ดูแล ด้วยด้วยชาวบ้านเอง
อืม
นะฮะ มันจะดีแค่ไหนแล้วอีกอย่างเนี่ย ผมบอกเลยนะถ้าใครได้ มาใช้บริการที่นี่เนี่ย คุณจะเป็นเจ้าแรกๆที่ที่มาใช้มาปักสมอลงบนพื้นที่นี้และอีกอย่างที่นี่จัดว่าเป็นลานแคมปิ้งชุมชนแห่งแรกในประเทศไทย
อืม อืมน่าสนใจมากค่ะ
คือแล้วแล้ว
แล้วที่ชอบคืออยู่ริมทะเลด้วยเออคุณจะได้บรรยากาศแบบได้
ริมทะเลแล้วแล้วที่นี่
feel แบบโอ้โห
มาที่เดียวเนี่ยมีวิวถึงสามสามอ่าว
สามอ่าอ่า
สามหาด
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าประจวบนี้เขาจะเรียกเป็นเมืองสามอ่าว
ไอ้ตรงนั้นคือในเมืองสามอ่าวคนละที่แต่ตรงจุดเนี้ยเข้าไปปุ๊บ
คนละคนละที่อ่า อ่า
พี่งบถึงโอ้โหมีสามอ่าวตู
อืมอืมอืมคล้ายก็คือเหมือนเป็นสามอ่าวตัวลูก
ใช่มันสวยมาก
สามอ่าวในตัวเมืองประจวบมันคือตัวแม่
ตัวแม่อันนี้ตัวลูก
อ่าตัวมารดาตัวมารดา
แต่ตัวลูกนี่จะ
น่ารักนิดนึง
อยู่ในแล้วก็หลบซ่อนอยู่
อ่า
ซ่อนอยู่นะครับอ่าสำหรับใครที่เอ่อสำหรับใครที่ อยากจะไปทดลองใช้ชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวทดลองนักท่องเที่ยวตัวอย่าง
อืม อืม
ก็ติดต่อได้ที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับประชุมเสือเหลืองเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ไว้ให้นะครับ
คุณประชุมเสือเหลืองนะคะอืม
ครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยช่วงนี้นะช่วงนี้เนี่ยเขาจะให้บริการปักสมอครั้งเต็นท์ละหนึ่งร้อยบาท
อืม
เต็นท์ละหนึ่งร้อยบาท
ถ้าใช้พื้นที่
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่ารายได้ครับ
จะเต็นท์ใหญ่เต็นท์เล็กขนาดไหนก็ได้ก็คือเสียเสีย
หนึ่งร้อยเต็นท์หนึ่งเต็นท์หนึ่งคุณมีสองคนก็ร้อยหนึ่งเพราะที่อื่นนี่เขาคิดกันคนละร้อย
หนึ่งร้อยบาท อ่าแต่อันนี้ต่อเต็นท์แต่ถ้าเป็นเต็นท์ครอบครัวไปกันหลายคน
ต่อเต็นท์ เต็นท์ครอบครัวเนี่ย
ก็อาจจะเพิ่มให้เขานิดหน่อย
แล้วแต่คือเราเราออกไปว่าเต็นท์ละหนึ่งร้อย
เออ อ่าอ่า
คือเงินหนึ่งร้อยเนี่ยมันมันเข้าชาวบ้านเข้าชุมชน
ค่ะอืมอืมอืม
แล้วถึงเวลาเนี่ยพอได้เงินก้อนหนึ่งเขาอาจจะไปสร้างห้องน้ำ
อืม
สร้าง
เราพัฒนาพื้นที่เพื่อให้คนที่มากางเต็นท์นะมีความสะดวกสบายขึ้นมาอีกนิดนึง
พัฒนาพื้นที่ ใช่ครับ และ ถ้าเหลือกำไรเขาก็จะแบ่งเป็นเงินปันผลให้กับชาวบ้าน
อืม ค่ะ อืม
ถึง และตรงที่สำคัญสำหรับคนที่ชอบซีฟู้ดหรืออาหารทะเลเนี่ยนะครับ
อืม
ตรงธนาคารปู
อ่าอ่า
ถ้าถ้าคุณไปก็ก่อนไปคุณโทรไปเช็คกับ
ว่า
ผู้ใหญ่
มีปูหรือไม่เออ
อ่าตอนนี้ในธนาคารมีปูไหม
อ่ามีปูขนาดที่กำลังทานไหมอ่า
ถ้ามี คุณจะได้กินปูสดๆจากทะเลนะครับแล้วก็ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด
อืม อืมเยี่ยมมาก โอ้ยเพราะว่ามันอยู่ที่แหล่งผลิตเลย
อ่า ใช่แรงเลยแรงเลย
แหล่งผลิตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็จะ เป็นธรรมดาย่อมถูกกว่าในท้องตลาด
ใช่
เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะได้ความสด มันจะได้ความสดของอาหาร
แล้ว หลายๆคนถามอ้าวแล้วไปที่นี่แล้วไปทำอะไรบ้างอ่ะโอ้โห
อืม
ไปใช้ชีวิตอ่านหนังสือ
คุณอาจจะไปนอนเล่นโซฟา
ไปนอนเล่น
เออกลางวันคุณอาจจะมาผูกเปลยวนนอนในป่าโกงกาง
โอ้โห มันเงียบมากแล้วก็มีเส้นทาง
อืม
trekking เล็กๆเดินลงไป ผ่านไปชุมชนซึ่งผมยังไม่ได้เดินไปนะเดี๋ยว
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเนี่ย
จะลงพื้นที่อีก
จะ ไปเป็นนักท่องเที่ยวตัวอย่าง
อ๋อ
ผมหลอกเพื่อนไปได้ห้าคน
อืมอืม อ่า
<laughs> หลอกเพื่อนไปพี่งบบอกว่าตู่ต้องหาเพื่อนไป
อ่าอ่าอ่า
มานะมาทดลองใช้ชีวิต
อือฮึ
การทำแบบนี้ชาวบ้านเขาจะได้จัดการเราได้ว่า
อืมอืม
ต้องต้องดูแลเรายังไง
อืมอืม
อ่าให้เตรียมน้ำพอไหมสำหรับคนจำนวนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอ่อก็คือหมายถึงว่าเขาจะได้เรียนรู้ว่ามีนักท่องเที่ยวมาแค่นี้เขาควรจะเตรียมอาหารเตรียมน้ำเตรียม
ใช่ ใช่
อะไรอย่างไรที่จะไม่ให้เหลือมากเกินไปอ่าเพราะว่าบาง
ใช่ให้พอดี
บางครั้งน้ำสะอาดในทะเลนี่ก็เป็นเรื่องที่หายากนะเรื่องที่เออ
คือคือห่างห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณสิบกิโลเนี่ย
อืม
ความความไม่เจริญหรือความกันดารในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
น้ำดื่มน้ำอะไรเนี่ยมันมันยังไม่ไม่ถึงยังเข้าไม่ถึง
อืมอืม อืม
แม้กระทั่งเอ่อการจัดการขยะเขาก็ยังไม่ได้มีการจัดการขยะที่ดีฉะนั้น
ยังไม่ได้เรียนรู้ให้ที่ดีพอ
นักท่องเที่ยวที่ไป
อืม ค่ะ
ควรหาถุงดำและใส่ออกมาทิ้งข้างนอก
คือคุณเอาขยะไปได้คุณก็เอากลับออกมาได้เอออย่าไปทิ้งไว้ให้เป็นภาระกับเขาเพราะว่าการคุณขับรถเข้าไปอย่าลืมว่าคุณขับรถเข้าไป
อืม เอากลับมาได้ใช่ ใช่ ครับ
การนำเอาขยะออกมานี่มันง่ายกว่าการที่ชาวบ้านจะต้องไปเก็บแล้วก็ต้องเป็นคนไปทิ้งให้แล้วมันก็จะสร้างนั่นแหละจิตสำนึกที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปว่า
ใช่ ใช่
เราอย่าไปทำลายสิ่งแวดล้อมอย่าไปทิ้งขยะให้ต้องเป็นภาระกับคนในชุมชนด้วยเออซึ่งเขาอาจจะเอาเวลาที่จะต้องมามัวเก็บขยะของเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นที่เออที่มีประโยชน์มากกว่า
ไปทำอย่างอื่น แต่
ค่ะ
เชิญชวนเลยครับมาเถอะครับที่นี่
อืม โอ้ยน่าสนใจมากเลย
นอกจากอ่ะมาปักกางเต็นท์นอนริมทะเล
อืมปิ้งย่าง
วันนี้คุณ ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างอาหารซีฟู้ดอาหารทะเลอ่า
ได้ได้หมด แต่แต่ต้องต้องเช็คนะว่าชาวบ้านมีไหม
มีอะไรบ้าง เอออ่ามีปูแล้วอาจจะมีกุ้งไหมวันนี้มีเรือเข้าฝั่งไหมมีเรือประมงของชาวบ้านที่ออกไปนี่เข้าฝั่งไหม
อ่ะ อืม และ
มีกุ้งมีปู
ฮะกิจกรรมอีกอย่างก็คือ เหมาเหมาเรือเช่าเรือชาวบ้าน
อืม
นะครับไปเกาะลำล่าเกาะลำล่าเนี่ย
อืมอืม แต่เรือเล็กเขาไม่ได้ห้ามออกจากฝั่งนะ
ไม่ <laughs> นั้นเพลง <laughs> ก็คือเกาะลำล่าเนี่ยห่างจากฝั่งเนี่ยที่เรากางเต็นท์เนี่ยประมาณสามร้อยเมตร
อืม
สามร้อยเมตรเนี่ย มัน เขาพายเรือใช้วันนั้นเมื่อคืนนั้นผมเห็นไงเขาพายถามไปไหนบอกไปตกปลาไปดักปลาที่เกาะที่เกาะลำล่าเออเขาพายเรือยี่สิบนาที
อืมอืม ซึ่งถ้าเราอยู่ที่ฝั่งเราจะสามารถมองเห็นเกาะนี้
เห็นนั่งเห็นชัดเลย
เออ อืมอืม
คือถ้าคนว่ายน้ำแข็งๆเนี่ย สามารถว่ายน้ำไปเที่ยวเกาะได้เลยผมเชื่อว่าสายสกอตนะถ้าสายสกอตฟังอยู่นะ
ไปถึงเกาะได้เลย อ่าฮะ
ผมเชื่อว่าคุณต้องชอบ
อ่า
เออ
แล้วก็ถ้าเราจะมูฟการกางเต็นท์จากบนฝั่งอันเนี้ยชายหาดโคกตะหอมเนี่ยไปที่เกาะอันนี้
อ่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้
คือมันไม่มีพื้นที่มากพอที่จะให้ปักคือถ้าชายหาดมันจะเป็นอย่างเงี้ยที่บนเกาะ
อืม
มันมันเป็น slope มันมันไม่เรียบ
อืมอืม
อ่าอันเนี้ยก็เลยก็เลยยังไม่มีใครไปแต่ว่าคุณไปนั่งตกปลาไปไปดำน้ำดูปะการังได้เขามีมีปะการังให้ดูใช่คือสมบูรณ์มาก
มีพื้นที่อ๋ออุ้ยน่าสนใจเนาะปะการัง
สมบูรณ์มากแล้วก็ถ้าใครมีเรือคายักนะครับ สามารถเอาไปพายได้
อืมอืม
คือในอนาคตเนี่ยเอ่อเรากำลัง plan ไว้ว่าเราจะหาเรือไปสนับสนุนชุมชน
อืม
หรือถ้าเราหาไม่ทันชุมชนเขาอาจจะหาเงินได้ก่อนเขาอาจจะซื้อเรือคายักมา
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นเงินจากที่นักท่องเที่ยวเข้าไปช่วยกันกางเต็นท์ไปไปใช้ชีวิตตรงนั้นแล้วก็
ครับครับ
เอ่อมีค่าพื้นที่ถ้าเราไปกันเยอะใช่ไหมเขาก็จะสามารถหาเรือได้เร็วขึ้นแต่เยอะนี่ก็ต้องหมายความว่าต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ไปสร้างปัญหาที่ตรงนั้นก็ต้องไปในแบบที่บอกอยากไปพักผ่อนจริงๆ
ใช่ ฮะ
แต่อย่าไปเขาเรียกอะไรบางไม่ใช่ไปตั้งวงดื่มสุรากันยัง
อ๋อ ใช่ใช่
ตั้งแต่หัวค่ำยันเช้ามืดอันนี้ก็จะเออ
เปลี่ยนแล้วฮะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้ว
ก็จะเป็นการรบกวนชุมชนเกินไปก็ต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ต้องการความสงบจริงๆไปพักผ่อนแบบเรียบง่ายแล้วก็มีความสุขกับการพักผ่อนแบบนี้จริงๆค่ะ
ครับ เนี่ยโคกตะหอมก็จะมีประมาณนี้แล้วผมบอกเลยว่าห้ามพลาดพี่แปมมีอะไร
ก็ มันก็มีหลายเรื่องตอนนี้หน้าฝนแล้วเนี่ยหลายๆที่ก็ เริ่มที่จะเปิดพื้นที่กางเต็นท์กันแล้วหลังจากที่หน้าร้อนมันร้อนอบอ้าวมากที่หนึ่งที่ฮิตเนี่ยเพราะว่าไปเพชรบูรณ์มาก็เลยนึกถึงทุ่งแสลงหลวง
ครับ
เออทุ่งแสลงหลวงนี่ตอนนี้ก็ฝนพรำแล้วต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มเขียวชอุ่มเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการที่จะไปใช้ชีวิตกลางแจ้งไปทำกิจกรรมกลางเต็นท์ไม่ว่าจะไปกับครอบครัวเพื่อนฝูงไปกับแฟนทุ่งแสลงหลวงนี่ก็น่าสนใจ แล้วก็ตอนนี้ทะเลหมอกสวยมากถ้าไปพักที่เออถ้าไปกางเต็นท์ที่ทุ่งแสลงหลวงแล้วเนี่ยคุณก็มาเที่ยวเขาค้อได้คุณก็มาเที่ยวภูทับเบิกคือวันนั้นที่ไปเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเมื่อวันจันทร์ที่แล้วมีโอกาสเดินทางไปที่ที่หล่มสัก
ครับ
ระหว่างเสร็จภารกิจที่หล่มสักเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างทางที่ขับมาตามถนนลอยฟ้าเพื่อจะมุ่งหน้าสู่เขาค้อเนี่ยระยะทางประมาณไม่เกินสามสิบกิโลแต่ว่ามันต้องวิ่งเลียบตามไหล่เขาโอ้โหทะเลหมอกสวยมาก แล้วมันลอยแบบ โหแบบเหมือนเรา เอื้อมมือไปคว้าได้แล้วต้องจอดรถคือแล้วก็ทะเลหมอกมันลอยข้ามถนนน่ะ
อืม
โอ้โหแบบสวยมากจนแล้วตรงจุดนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่ไปจอดรถถ่ายรูปช่วงเย็นๆด้านหลังของจุด ที่ไปจอดรถถ่ายรูปทะเลหมอกเนี่ยก็เราก็จะสามารถมองเห็นถึงผาซ่อนแก้ววัดผาซ่อนแก้วสวยงามมาก
อืม
คือเมื่อแต่ว่าเมื่อทะเลหมอกมันคลุมหมดเนี่ยมันจะไม่เห็นอะไรเลยแต่มันก็แบบว่าเป็นเรื่องเรื่อง
อืม
ของความสวยงามอีกแบบนึงแต่เมื่อทะเลไอ้ไอ้กลุ่มหมอกอันเนี้ยไอหมอกเนี่ยลอยผ่านไปตรงจุดอื่นเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นวัดผาซ่อนแก้วเนี่ยสวยงามมากแล้วก็ขับขับขับมาเรื่อยๆ
อืม
อีกวันนึงเราก็ขับขึ้นไปบนวัดผาซ่อนแก้ว
ครับ
ระหว่างทางก็เจอทะเลหมอกเหมือนกันจนมองไม่เห็นทางที่จะขึ้นขับรถขึ้นไป
อืม
เราก็เลยต้องจอดก่อนแล้วก็ลงไปถ่ายรูปโอ้โหสวยมากสวยมาก
อืม
ก็ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวแบบแนวนี้ก็แนะนำนะช่วงนี้ทะเลหมอกที่เพชรบูรณ์น่าสนใจมากเลยแล้วก็คุณสามารถพบเจอได้เมื่อมีฝนตกไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าสายบ่ายเย็นนะคะจะมีเมื่อมีฝนตกแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถพบกับทะเลหมอกที่เพชรบูรณ์ได้เลย
โหถ้า
ตอนเช้าไปนั่งที่โนลาเต้โอ้โหเหมือนเรานั่งอยู่บนสวรรค์น่ะ
อ่า อืม
ทะเลหมอกขาวโพลนเลยแต่คุณต้องไปแต่เช้านะ คุณต้องไปแต่เช้าคือที่พิโนลาเต้เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับวัดผาซ่อนแก้วเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายท่านต้องรู้จัก แล้วก็เป็นร้านกาแฟที่เป็นหนึ่งในดวงใจแน่นอน
อืม
แต่ว่าพอทะเลหมอกมาตอนเช้านี่มันจะปกคลุมหมดมองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนเรานั่งอยู่บนสวรรค์
อืม
แต่ยังไม่ไปสวรรค์นะ
อย่าง
นั่งยังเหมือนนั่งอยู่บนสวรรค์
<laughs> อืมก็โอเค
ค่ะ
สำหรับช่วงแรกนะครับก็เป็นไงฮะโคกตะหอมนี้ขับรถชมทะเลหมอกนะ
อ่า รถชมทะเลหมอกอ่ะ
เดี๋ยวช่วงที่สองเรามาคุยกันต่อฮะ
ค่ะ
รับรองสนุก
ค่ะ
ครับ
Thailand. Future of Life, Living in Harmony, Sharing Prosperity.
ขอบคุณคนไทยทุกคนที่ช่วยกันเก็บ วันนี้หลายล้านต้นจากมือคุณจะถูกส่งต่อและปลูกจริงโดยกลุ่มปตท บนผืนป่าใหม่ สอง ล้านไร่ ต่อยอดจากผืนป่าเดิมที่เราดูแลอย่างต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลก คุณช่วยเก็บ เราช่วยปลูก เพื่อโลกที่ยั่งยืนของเรา
อย่าคลิกลิงก์สำนักงานประกันสังคมไม่แนบลิงก์ผ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส เพราะมิจฉาชีพอาจหลอกให้คุณกดลิงก์เพื่ออัปเดตข้อมูลประกันสังคม พร้อมทั้งดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำนักงานประกันสังคมปลอม ตั้งสติ อย่าเชื่อในข้อความที่ได้รับ อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัว username password หรือ โอ ที พี ผ่านลิงก์ที่ได้รับเด็ดขาด ไม่งั้นจะหมดตัว ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประกันสังคม สอบถามเพิ่มเติมโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ร้อนนี้กล้าท้าทุกแดด ใหม่ U-Star Solar Shield เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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  เอเซนต์กันแดดเนื้อน้ำนม บางเบา ซึมไว ไม่มัน บล็อกทุกรังสี ไม่กลัวแสง ปกป้องผิวจาก ยู วี เอ ยู วี บี และแสงสีฟ้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สูตร Japan Standard สุดพรีเมียมจากญี่ปุ่น กันน้ำ กันเหงื่อ มีบำรุง ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ด้วย White Active Extend แถมไม่ทำร้ายปะการัง ปราศจากสารเคมีซึ่งเป็นอันตราย ปลอดภัยต่อผิว เป็นมิตรต่อโลก ลองเลย
พี แปดสิบ ลองก้า เติมความซ่า
คุณค่าสารต้านอนุมูลอิสระ ผสานวิตามิน ซี และ บี
Move on สู่ความสดชื่น พี แปดสิบ ลองก้า ลำไยซ่า เชียร์สุดแรงใจให้ไทยได้เป็นเจ้าภาพ Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ทั่วโลกจะได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น ร่วมส่งแรงใจให้ไทยเราได้เป็นเจ้าภาพ แค่คลิก support dot expo สองพันยี่สิบแปด thailand dot com แล้วมาลุ้นไปด้วยกัน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ Future of Life Living in Harmony Sharing Prosperity.
ไปให้สุด ขับรถ กางเต็นท์ เดินป่า กีฬาเอ็กซ์ตรีม ใน Outdoor Life ชีวิตกลางแจ้ง โดย ไตรรัตน์ทรงเผ่า และธิตาภาทรงเผ่า สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พี ที ที Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน สำนักงานประกันสังคม ร่วมสร้างหลักประกันความมั่นคงในการดำรงชีวิต พี แปดสิบ ลองก้าลำไยซ่า อร่อยซ่ามาพร้อมประโยชน์ บริษัทยูสตาร์ประเทศไทยจำกัด เริ่มสวยชีวิตก็ไปได้สวย ปลากระป๋องโรซ่า อร่อยทั่วไทย ใครๆก็ love ยาสีฟันสมุนไพรด็อกเตอร์วี กลิ่น เหงือก เสียว หลอดเดียวจบ และส่งแรงใจร่วมเชียร์ไทย ได้เป็นเจ้าภาพ Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ อยู่ที่ไหนคนไทยก็ส่งใจร่วมเชียร์กันได้